ทางเข้านะคะทุกคน มาถึงก็ไปติดต่อที่พักตรงนี้นะคะ ถ้าตรงไปก็เป็นจุดกางเต็นท์ค่ะ ส่วนเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เจอกับบ้านพัก ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำรวมนะคะ อันนี้ก็คือบ้านพักค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง WANJOI Channel นะคะ วันนี้หวานจะพาทุกคนมา เขาเรียกว่า pre camping นะคะ ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ แล้วตอนนี้หวานก็ถึงแล้วนะคะ เด้แดน นี่ก็คือ จุดกางเต็นท์บ้านไม้ริมบึงนะคะอำเภอบ้านนานี่มันก็เช่าบ้านเป็นหลังแบบนี้นะคะ หลังละ650ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบนี้ และห้องน้ำนะคะก็อยู่ตรงนี้เลย แต่ไฮไลท์สำคัญที่สุดที่หวานเลือกมาที่นี่ก็คือวิวค่ะทุกคนไปดูกันเลย ทุกคนคะและนี่ก็คือวิวของจุดกางเต็นท์บ้านไม้ริมบึงนะคะ สวยมาก สวยมากๆค่ะทุกคน ตอนนี้คือเวลาบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ถึงแม้ว่าข้างนอกจะร้อนแต่ว่าตรงนี้มีร่มไม้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ก็จะมีบ้าน แบบบ้านไม้ไผ่แบบนี้นะคะ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ ใครจะกางเต็นท์ก็ได้นะคะ จุดกางเต็นท์ก็คือจุดนี้นะคะ วิวสวยมากค่ะทุกคน ประทับใจเป็นอย่างยิ่ง นี่ก็เป็นบ้านนะคะ เราอยู่หลังมุมสุดเลย มีชิงช้าให้นั่งด้วยติดถนนใหญ่เลยนะคะทุกคน และมื้อเย็นวันนี้นะคะ เขาก็จะมีหมูกระทะนะคะ ให้เรากิน ก็คือเราก็สั่งเขาเพิ่มเติมชุดละ350แล้วเราก็เอาหมูมาเพิ่มนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นห้องที่แบบมีแค่ห้องนอน แล้วก็เป็นห้องแอร์ ส่วนห้องน้ำจะแยกออกมานะคะ นี่คือห้องน้ำ และนี่คือวิวค่ะทุกคน สวยมากเลยค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ หนีจากเมืองกรุงที่มีแต่ความวุ่นวายนะคะทุกคนมาพักผ่อนที่นี่ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพ และธรรมชาติยังคงอยู่ดีมากค่ะทุกคน ตรงนี้นะครับ สวยมาก และข้างในตรงนี้นะคะ ขับรถเข้าไปเนี่ย ก็จะมีคาเฟ่ค่ะ ชื่อป่าสักคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเรือเป็ด นี่ รถเป็ด เรือเป็ดให้ปั่น ส่วนบ้านหลังนั้นนะคะ เขาก็ให้เราเช่าด้วย เราสามารถไปกางเต็นท์ตรงนั้นนะคะ สามารถตกปลาได้นะคะ แบบเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ก็มี วิวสวยมากค่ะทุกคน เห็นวิวแล้วสดชื่นเลยค่ะ แล้วก็ลมเย็นมากเลยค่ะทุกคน บ้านถ้าใครมาแบบกับเพื่อนนะคะ เป็นหมู่คณะบ้านหลังนี้ ก็นอนได้6คนนะคะ ส่วนเราเป็นบ้านหลังมุมแบบนี้ นอนได้2คนเป็นห้องแอร์นะคะ ถือว่าโอเคเลย ทุกคนคะและนี่ก็คือชุดหมูกระทะ 350 บาท นี่น้ำจิ้ม โอ้โห บรรยากาศชิลๆริมบึงค่ะทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ว้าว อากาศดีมากค่ะ เห็นพระอาทิตย์ อากาศสดชื่นที่สุดเลยค่ะ